เปนุเปตังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต สามิมหันตาภินิมุตตาจมัชฌิมาพินนะตันทุราจกุตกาสาสะปามตาเอวังทาตโยสัพพะฐานีอคัญญตุสีเสเมปัจ
มาดูงูนะมันจะชักช้าเสียเวลาผมรู้บางคนยืนดูนั่งดูบ่นผมในใจแล้ว ไอ้เวรนี้จับไม่มากับพูดนานนาน งูมันก็ไม่ยอมปล่อยกูดูสักทีเดินหนีผมไปหลายลายแล้วบอกว่าผมไม่ลังนะผมไม่ดึงขาใครไว้อยู่แล้วที่ผมพูด
ตันตุโอลิ
โชว์ให้พี่น้องดูกันหน่อยครับ นั่นแหละนั่นแหละอ่ะโชว์เอิบโอ้โหดูดิฮะอันนี้ดูความยาวพี่น้องครับ ดูความยาวของเขาพี่น้อง ดูความยาวของเขาพี่ระวังด้วยนะครับคุณโอ้โหยาวกว่าเสืออีกนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรอบนี้พี่น้องคนไหนไม่จรจากไปฮะคุณน้าสาวเมื่อกี้เห็นงูเผือกแล้วใช่ไหมจ๊ะต่างประเทศพี่น้องมาดูกันใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ โชว์ให้ดูกันหน่อยนี่ไงนี่ไง เริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวดูการต่อยมวยระหว่างคนกับงูกันด้วยเด้ออ่ะนี่ไงเอามาดูกันใกล้ๆครับรอบสุดท้ายแล้วผมก็จะเลิกละ รู้สึกว่าคนน้อย เดี๋ยวรอบนี้ให้พี่น้องดูงูฮะตัวนี้ที่ว่าโดนแสงแดดแสงแดดนะฮะประกายเป็นเจ็ดสีเลยนะพี่น้องนะ มาดูกันเองมาดูกันใกล้ๆนี่ไง สายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้โชว์ให้พี่น้องดูกันแล้ว
นี่งูจงอางออกเลยนะครับใครจะดูก็มาดูเด้ออันนี้งูจงอางแต่ตัวนี้มันเชื่องแล้วผมเลี้ยงมาหลายปีแล้วครับคุณตา เอาไว้ถ่ายละครนะเอาไว้ถ่ายสารคดีระวังงูจงอางนี่ซื้อเป็นศอกเด้อให้ศอกละ800 บาทจับเป็นจับได้จับมาขายแต่เวลาเอามาขายกรุณามาขายเป็นตัวแบบนี้เด้อ ไม่ใช่จับงูจงอางได้9 ศอกตัดผัดเผ็ดใบกะเพรา3 ศอกเหลือ6 ศอกมาขายผมไม่ซื้อเด้อตาเด้อปรับให้นั้นกัดมาอย่างว่าผมซื้อเฉพาะงูเป็นงูตายผมจะไม่ซื้อเก็บงูจงอางลงละในยกลังงูเห่าผีสิงเดินหน้าไปตรงไหนเดี๋ยวผมไม่ดูงูเห่าผีสิง ไม่ต้องกลัว
ตัวใหญ่ซื้ออ้อยให้ช้างกินได้บุญไหม
ขอประทานอภัยนะครับที่ทำให้ตกใจคนโบราณเขาบอกคนตกใจจะหมดเคราะห์กะสาธุกะขอให้คนขุนหาญบ้านเราหมดเคราะห์เด้อหมดโศกหมดโรคหมดภัยอันตรายทั้งปวงอันนี้ผมไม่ดูน้ำก่อน เดี๋ยวผมไม่ดูหัวมันหน่อยหัวมันแปลกจริงหรือเปล่าหัวมันคล้ายๆหัวปลาจริงหรือเปล่าหัวมันแปลกมาก แปลกไหมครับ อันนี้หางนะครับไม่ใช่หัวเดอตาเด้อเดี๋ยวตาจะบอกบักขำบักขำงูเจ้าแปลกอีหลีหัวแหลมเฟี้ยวเลยอันนี้หางนะครับไม่ใช่หัวและสังเกตดูตามเนื้อตามตัวไม่มีเกล็ดนะ เขาจะมีตะปุ่มตะป่ำหนามแหลมคมแต่งูประเภทนี้เวลาตายภาคใต้ฉลาดนะครับเขาจะตัดหัวทิ้งตัดหางทิ้งเอาไปลอกหนังตากแดดเอาไปถูไม้แทนตะบุ้งตะไบดีชั้นหนึ่งและสังเกตดูที่ท้อง ท้องเป็นลูกๆเลยกำลังดีใจมากงูตัวนี้มันกำลังตั้งท้องมาท้องได้4 เดือนแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้นะมันท้องกับใคร อ๋ออย่าเพิ่งมองหน้าผมเด้อตาเด้อไม่ได้ท้องกับผมนะแต่ถ้าท้องกับผมก็ดีเนาะลูกออกมาตัวเป็นงูหัวเป็นคนเอาไปปิดวิกเก็บคนละ10 บาทสงสัยผมจะรวยหน้าดูอ่ะผมไม่ดูทั้งตัวดูใกล้ๆนี้อึ๊บ นี่ประเภทนี้นี่ภาคใต้บอกเป็นงูเห่าทะเล ภาคเหนือบอกเป็นงูเห่าฟ้าร้องภาคกลางบอกเป็นงูเห่างวงช้าง เขาบอกคนไหนถูกกัดตรงไหนจะมีอาการบวมใหญ่เขาเหมือนงวงช้างแต่ไม่มีพิษถึงกับตายนะครับ อาจจะมีอาการบวมและอักเสบ
ไม่ได้อะไรซื้ออาหารบาทให้ปลากินได้บุญไปได้อะไรซื้อไก่ให้งูกินหน่อยครับทำบุญกับงูอายุจะได้ยืนยาวเหมือนตัวงูไม่ของรอเล่นนะครับข่าวเมื่อ2 ปีได้ดูไหมครับรถเก๋งดีออสประสานงานกับมอเตอร์ไซค์เวฟมอเตอร์ไซค์พังยับเลยครับคนขับแค่ถลอกมีแขวนคอเส้นเดียวคุณอาป้าเอาแขวนคอให้ลูกให้หลาน รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเรื่องจริงเอาของให้แขวนคอตอนนี้ใครจะดูจงอางพี่น้องตบมือดังๆหน่อยครับตบมือดังๆดังๆเอาเลยครับให้พี่น้องดูหน่อย ของใครแบงค์50ครับ ยังไม่ได้สตังค์ทอนตอนนี้ดูตอนนี้ดู เอ้ยโอ้ยดูจงอางแผ่ขึ้นมาละ จงอางแผ่ละจงอางแผ่ละใครจะดูมาดูเด้อพี่น้องเด้อ ใครจะดูงูจงอางรีบมาดูนะ อย่าให้ดุมากอย่าให้ดุมากครับหมองูระวังล่อไว้อย่าให้ดุนะครับให้ดูทีละตัวทีละตัวครับเอาตัวที่สองยกเดินหน้ามาเลยครับเดี๋ยวดูกันต่อวันนี้งูเยอะ